แก้วสาเกมันก็มาแล้ว
เดินไม่ได้
ดมได้
<laughs> หอมไหม
หอมมาก
หอมมากเหรอ
แก้วก็เย็นมากแบบ สวัสดีค่ะ ช่างแป้งของเรา EP นี้นะคะ เราอยู่ในสิงคโปร์แล้ว แล้วก็ออกจาก quarantine เรียบร้อยแล้ว มื้อเย็นวันนี้จะเป็นมื้อแรกที่แป้งออกไปกินข้าวนอกบ้าน แล้วก็เป็นมื้อเย็นมื้อแรกที่ไม่ได้กินในโรงแรม แล้วก็จะไปกินซูชิโอมากาเสะใช่ไหม
ใช่ครับ
ชื่อร้านอะไรคะ
คิมูระครับ
What's so special about this restaurant?
Well, I think for one, he's been around for a long time in Singapore, and then when the Michelin book came out, he won his Michelin star shortly after the Michelin book came out in Singapore.
Okay, so he got one three star.
Correct.
One ใช่ ไหม
One star.
โอเค so ร้านซูชิร้านนี้ก็จะเป็นร้านมิชลิน1ดาว ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปลองดูกันว่าคิมุระรสชาติเป็นยังไงนะคะ อยากจะบอกว่าไม่เคยกินซูชิที่สิงคโปร์มาก่อน ก็เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ซูชิคิมูระแล้ว แล้วเราก็อยู่ในห้อง private เพราะว่าตอนนี้สิงคโปร์แบบเคสเยอะมากๆ เราก็เลือกที่จะนั่งในห้องดีกว่า เพราะว่าคุณแม่ท้องอยู่นะคะ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ หลายๆคนใช่ไหม ก็จะถามกันเข้ามาว่าสำหรับคนที่แบบตั้งครรภ์หรือว่าท้องสามารถกินซูชิได้ไหม อันนี้ก็แล้วแต่คุณแม่แต่ละท่านนะว่าปรึกษาคุณหมอแล้วคุณหมอจะว่ายังไง แต่ว่าอย่างคุณหมอของแป้งเขาก็จะบอกว่า ถ้าเกิดว่าเป็นซูชิที่ได้ standard ก็คืออย่างร้านเนี้ยได้1ดาวมิชลินคือยังไง standard ก็คือก็คิดว่าโอเค คุณภาพปลาก็คงจะ fresh แล้วก็คงมาตรฐานความสะอาดก็คงจะดี เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ากินซูชิที่ได้มาตรฐานอย่างเงี้ยคุณหมอก็สามารถให้กินได้นะคะ ไม่มีปัญหา เพราะฉะนั้นทางสายกลางดีกว่าเนาะ เอาอะไรที่เรา happy แล้วก็เราก็ดูเรื่องร้านที่มันได้คุณภาพด้วย นี่ก็คือสาเกเมนูซึ่งกินไม่ได้ อยากกินมากอันนี้ แก้วสาเกมันก็มาแล้ว
เดินไม่ได้ <laughs> หอมไหม
ดมได้ หอมมาก
หอมมากเหรอ
แก้วก็เย็นมากแบบ อร่อย
อร่อยนะ
dish ทั้งหมดนะคะ อันนี้ dish แรกก็คือยูบะกับ fish bone soup ยูบะก็คือฟองเต้าหู้
ต่อไปก็ปึ๊บ5 6 7 8 9 10
Dish ที่2นะคะ เป็น abalone dip เข้าไปในอันนี้ abalone liver ใช่ไหม liver ภาษาไทยเรียกว่าอะไร ตับ แล้วเขาก็จะให้ข้าวมาด้วยนะคะ เมื่อเป่าฮื้อเราหมด เขาก็ให้เอาข้าวคลุกเข้าไปในอันนี้ แล้วก็กิน
ข้าวอร่อยไหม
ข้าวจะเปรี้ยวๆนิดนึง
อืม
เข้าใจไหม
เข้าใจ
อันนี้มากุโระนะคะ มากุโระคือทูน่านั่นเอง อันนี้ก็คือชูโทโร่นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนของทูน่า
ข้าวเยอะใช่ไหม
ปลาเยอะ
อ๋อปลาเยอะเหรอ
ปลาชิ้นใหญ่มาก
อร่อยนะอ๋อจริงเหรอ
เรามาดูซิว่าอูนิที่นี่กับอูนิเมืองไทยมันเหมือนกันไหมสาหร่ายอร่อย อูนิเย็น อร่อย
อร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ อร่อย ที่นี่เขาจะไม่ค่อยใส่ซอสเยอะนี่นะคะ จบสุดท้ายด้วยเมลอนแล้วก็องุ่น แล้วก็กินกับชา อิ่มมากค่ะ แม่อิ่ม เบบี้ก็อิ่มเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาพูดถึงอาหารที่นี่ดีกว่า ที่นี่จะเป็นรสชาติแบบธรรมชาติมากๆ ธรรมชาติ ธรรมชาติแบบข้าวก็จะไม่ได้ปรุงอะไรเยอะ ปลาก็จะไม่ได้ปรุงอะไรเยอะใช่ไหม มันก็จะเป็นรสชาติแบบวัตถุดิบที่แท้จริงแบบที่คนญี่ปุ่นเขาชอบ แล้วถ้าเกิดว่าใครที่ติดกินซูชิแบบไทยที่ต้องปรุงจัดๆรสชาติจัดๆก็อาจจะไม่ชอบที่นี่ ก็ต้องมาลองจ้า บิลวันนี้ออกมาทั้งหมด 996 ซิงดอลลาร์ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 20,000 กับ 25,000 นะคะ ก็สำหรับความประทับใจร้านนี้ก็ร้านบรรยากาศร้านดีนั่งสบาย ส่วนรสชาติอาหารก็กลางๆ พอทานได้ ก็สำหรับราคาเท่านี้ก็คิดว่ามันแพงไปนิดนึง แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะมาลองซูชิ1ดาวที่สิงคโปร์ก็ร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะ ที่เราจะมาลองทานดูได้วันนี้เราจะไปกินโอมากาเสะกันอีกที่หนึ่งนะคะ วันนี้ชื่อร้านมิซูเมะ ร้านมิซูเมะที่เราจะไปกินนั้นพิเศษยังไง How special is it?
พิเศษซูชิอร่อยมากแล้วก็
เคยกินยัง
ซาชิมิก็อร่อยชอบกินทั้งหมด <laughs> I like everything in the restaurant.
โอเค เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่ามันจะอร่อยจริงหรือเปล่า นี่นะคะเมนูมีทั้งหมด 3 เซตนะคะ มีเซต 188 แล้วก็มีเซต 228 แล้วก็มีเซต 268 อร่อยมาก
อร่อยมากเหรอ
อันนี้เป็นอาหารคุณแม่ คุณแม่ต้องกินโปรตีนเยอะๆ อันนี้ดีมาก อันนี้อร่อย มาชิ้นถัดไป อุ้ย อันนี้ก็อร่อย
อืม อืม สอบไหม
อยากได้น้ำจิ้มซีฟู้ด อูนิกับคาเวียร์
来一个杯给我吧，刚刚那个。
อันนี้ก็ซุปสุดท้ายแล้ว แล้วก็จบสุดท้ายด้วยขนมค่ะ เป็นโมจิไอศครีม อุ้ยมีถั่วแดงด้วยอยู่ข้างใต้เห็นไหม ไปกินดีกว่า และนี่ก็กลับมาจากร้านมิซูเมะแล้ว อยากจะบอกว่ารสชาติก็อร่อย แล้วก็แบบมีให้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นแบบอาหารที่แบบ cook แล้ว หรือจะเป็นซูชิ ในร้านครับมันก็จะแบบย่างๆสนุกสนุกเรากลับมาเราก็ต้องอาบน้ำเพราะว่ามีกลิ่นย่างมีกลิ่นไหม้อะไรนิดนึง ส่วนบิลที่ออกมานะคะ ก็คือ 610 ซิงดอลลาร์ ก็จะตกอยู่ที่ประมาณตอนนี้ 1 ซิงเท่ากับ 24-25 บาท ก็จะตกประมาณ 12,000 ถึง 15,000 ก็สำหรับวันนี้happy ไหมก็เรียกว่า happy เทียบให้ดู 2 ร้านระหว่างร้านคิมุระกับร้านมิซูเมะชอบร้านวันนี้มากกว่า เพราะเรารู้สึกว่ามันถูกกว่ามันคุ้มกว่า แล้วมันก็แบบ มันมีหลากหลาย ก็ใครที่อยากจะลอง กินญี่ปุ่นที่นี่ก็ไปลอง 2 ร้านนี้ได้นะคะสำหรับใครที่ดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย แล้วก็เทปต่อๆไปมันจะไปทำอะไรก็อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ